สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะกลับมาเล่นบาคาร่าตามวิธีหรือตามสูตรที่ผมมีนะครับวันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นโดยใช้ทุนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับหมายแรกเขาให้แทงไปที่ player นะครับมาดูว่าความแม่นยำของสูตรที่ผมบอกเนี่ยมันมันจะโอเคมากขนาดไหนดูตามทุนนะครับ เกมแรกครับมาดูกันไปครับผมแทงไปที่ player หนึ่งพัน บาทนะครับ คือผมสตาร์ทไม้ละ หนึ่งพัน นะครับ เอ่อ โอเคครับเกมแรกชนะไปแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับคือเราจะแทง หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน แปดพัน ทบสี่ครั้ง เขาเรียกว่าหนึ่งเกม นะครับภายในหนึ่งเกมเนี่ยผมเขาบอกผมว่าผมจะชนะอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะแพ้สี่ไม้ติดคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าเกมต่อไปเขาให้ผมแทงที่ banker ผมก็ต้องแทง banker ต่อไปก่อน เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่า มาดูกันนะครับว่ามันจะแม่นยำขนาดไหนสำหรับสูตรนี้เนี่ยหลายๆคลิปที่ผมเคยทำมาเนี่ยมันก็ได้เงินจริงทุกครั้งนะครับวันนี้ผมเลย up level ของการลงทุนเนี่ยสูงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จริงๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่พอดีว่าเครดิตผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็เลยลองมาเล่นให้ดูเท่ากับ หนึ่งพัน บาทไม้ละ หนึ่งพัน นะครับอืม เกม เกมที่สองเป็นยังไงเอ่ยโอเคชนะสองเกมติดครับอ่า คือพอเราชนะปั๊บเนี่ยเราก็จะมาเริ่มที่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่สูตรมันจะบอกว่าเราจะแทง player หรือ banker เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยสูตรจะเป็นคนบอกนะครับผมจะแทงไปเรื่อยๆนะครับว่าสูตรบอกยังไงผมจะแทงไปเรื่อยผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องบอกให้ผู้ชมว่าวันนี้ตอนนี้ผมจะแทง banker หรือ player นะครับผมจะอธิบายวิธีการเล่นแล้วก็อธิบายว่าสูตรนี้เนี่ยมันได้เงินจริงยังไงแล้วต้องเล่นยังไง นะครับอ่าผมก็จะแทงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับคือสูตรเนี่ย <coughs> มันจะบอกไว้ว่า หนึ่งไม้นะครับหนึ่งเกมนะครับหนึ่งเกมจะมีสี่ไม้นะครับผมจะมีโอกาสชนะหนึ่งไม้ใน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 หนึ่งเกมเนี่ยถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสชนะจะได้เงินแต่มันจะได้ทีละพันกับเก้าร้อยห้าสิบตามที่บอกนะครับหรือว่าถ้าเราไปแพ้ไปชนะในเกมที่สามที่สี่นี่ถ้าเราไปชนะที่ที่ฝั่ง banker เนี่ยเราจะได้เงินน้อยหน่อยนะครับเพราะเราจะหักโดนหักเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้า player เนี่ย แทงเท่าไหร่ ถ้าภายในเกมนั้นนะเราชนะนะเราก็จะได้กำไร หนึ่งพัน นะครับอ่าตอนนี้ สูตรเนี่ยนะมันมีให้เยอะนะครับทั้งบาคาร่า ทั้งสล็อตนะครับแล้วสูตรของไพ่เนี่ยมีเยอะเหลือเกิน มีอีกสูตรหนึ่งที่มาใหม่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็น เอส เอ Formula คือสูตรนี้เนี่ยเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ของการชนะในแต่ละห้องนะครับอย่างเงี้ยอย่างคือห้องแปด นะครับแต่ห้องอื่นเนี่ยสูตรการชนะเนี่ยมันจะมีให้หมดทุกห้องเลยว่าห้องนี้มีโอกาสชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้เลือกไปที่ห้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ใช้สูตรนั้นนะครับวันนี้เราใช้สูตรทบสี่ครั้งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ แรกๆนะครับเล่นคือสูตรนี้ไปก่อนมาดูว่าสูตรของผมจะได้เงินจริงไหม นะครับ ผมก็เล่นกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้เงินทุกครั้งนะครับ ยังไม่เคยเสียนะครับ ก็เล่นโชว์เล่นเพื่อให้ดูว่าเอ้ยสูตรเขามันเป็นแบบนี้นะ มีสูตรดีๆก็มาบอกกันนะ มาอธิบายมาให้ทุกคนได้เข้าใจว่า เอ้ยมันเป็นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ มันมีจริงนะ มันสามารถทำเงินให้เราได้จริงๆนะ นะครับ ก็เลยมาบอกท่านผู้ชมกัน นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครชอบใจใครสนใจ ใครอยากจะเป็นสมาชิก ทั้งคนที่เล่นเป็นอยู่แล้ว หรือว่าคนที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับ แอดเข้ามาหาเราได้นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ผมเสียสองไม้ติดเลย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาต แทงตานี้ก่อนนะครับ มันให้แทง player ผม up ไปที่ สี่พัน เลยครับสองไม้ผมเสีย หนึ่งพัน กับ สองพัน แล้วก็เกมนี้ผมก็ใส่ไป สี่พัน เลย ถ้าชนะ ผมก็ได้กำไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ทุนคืนด้วย นะครับ คนที่เล่นเป็นหรือไม่เป็นก็ตามนะครับ เราให้คำอธิบายได้ คนที่เล่นเป็นก็อยากจะรู้ว่าได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง หรือมีสูตรอะไรใหม่ๆบ้าง ก็สอบถามเข้ามาได้ตลอดนะครับ โอ้ เกมนี้เราแพ้ครับ เนี่ยสามเกมแล้วครับ เกมต่อไปเนี่ย อย่างเงี้ยดีแล้วครับที่ไปเป็นแบบนี้ ผมจะให้ดูนะครับว่าสามเกมเนี่ยผมเสียไปแล้วนะครับ เจ็ดพัน บาท ไม้แรกผมเสีย หนึ่งพัน ไม้สองเสีย สองพัน ไม้ที่สามเสียเสีย สี่พัน ผมเสียไป เจ็ดพัน บาท ฉะนั้นไม้นี้ผมต้องใส่ไป คือถือว่าเป็นไม้สุดท้ายของเกมนะครับ ไม้ที่สี่ เกมนี้ผมต้องใส่ แปดพัน ถ้าเกมนี้เราแพ้เนี่ย นั่นนะครับคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เรามีโอกาสจะเสีย ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเราชนะปั๊บเรากลับมาอยู่ในเส้นทาง เราก็จะชนะเราเเราก็จะมีกำไรอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เจ็ดแต้มครับ โอ้ โอเคครับเห็นไหมครับ พอเราชนะเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาท รวมกับทุนที่มีอยู่เมื่อกี้นี้ สามพัน กว่าบาทก็ตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณ หมื่นเก้าพัน ละนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอชนะเนี่ยมาเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ก็แทง หนึ่งพัน บาทไปที่ banker สูตรเขาบอกสูตรจะบอกถ้าชนะต้องไปแทงอะไร ถ้าแพ้ต้องไปแทงอะไร นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ชมกันวิธีการเล่นไปด้วยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ คืออย่างเว็บเนี่ย ที่ผมที่ผมนำมาเล่นแบบเนี้ยผมพูดตรงๆเลยนะ ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช ที่ผมเล่นอยู่ ผมก็ว่าเอ้ยโอเคนะ มันเขาให้สูตรนี้มาแล้วแล้วเราเล่นได้เงินจริงอะครับ มัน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 สามารถทำให้เรา คือยังไงแต่ก่อนผมเล่น แปดพัน บาท แล้วผมมันมีกำไร พอผมมีกำไรปุ๊บเนี่ยผมก็เลยพยายาม up level ขึ้นมา มาดูซิว่าเกมนี้ผมจะทำกำไรได้ขนาดไหน ตอนนี้ผมก็มีกำไรอยู่นะครับดูตาม ยอดเครดิตผมได้เลยนะครับ โอ้ตามเมื่อกี้นี่ผมเสีย ตอนนี้ผมต้องแทง banker ไปอีกนะครับ เอ่อเขาให้สูตรมาเนี่ย มันมีเยอะเลยนะครับ ว่าแล้วเราจะไปเลือกเอาว่าจะสูตรไหน แต่สูตรเนี้ยที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสชนะสูงมาก นะครับ แล้วมันเขาไม่ได้ให้แม่นว่าเกมนี้ต้องชนะต้องชนะต้องชนะไม่ใช่นะครับ มันไม่มีหรอกครับ แบบนั้นไม่มี แต่ว่าสถิติที่เขาให้มาผมเห็นสูตรเขาจะผมยังทึ่งเลยว่าเฮ้ย มันเป็นแบบนี้นะ อะไรเงี้ย โอเค เกมนี้ชนะอีกแล้วครับ คือมัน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 ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย มันมีโอกาสที่จะได้เงิน มากอย่างที่เขาบอกจริงๆอ่ะ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสีย นะครับ ใช้เวลาเล็กน้อย ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที นะครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคนเล่นน้อยจะได้แล้วคนเล่นยาวๆจะเสีย อย่างที่ผมบอกครับบาคาร่าเนี่ย ถ้าคุณจะเล่นเนี่ย คุณต้องเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านอ่ะ เล่นแบบฉาบฉวยอ่ะ เล่นได้เราต้องเลิก พอใจตั้งเป้าไว้เล็กๆน้อยๆเราได้เราเลิก คุณไปสู้กับมันนานๆอ่ะยาวๆเนี่ยคุณสู้ไม่ได้หรอกแทงทุกเกมยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ ร่ำรวยกันมหาศาลคือเจ้าของนะไม่ใช่เรานะ เราเงินเราทั้งนั้นที่ไปช่วยเขาเนี่ย แต่ถ้าเล่นแบบฉาบฉวยแบบนี้พอได้เราเลิกได้เราเลิก หาแค่รายได้เล็กๆน้อยๆ ห้าพันหมื่นสองหมื่น นะ หรือคุณจะเล่นยาวๆไปก็ได้ ถ้าคุณมีทุนยาวๆนะ คุณมีเงินเยอะๆคุณนั่งเล่นไปเรื่อยๆ คุณก็ใช้สูตรของผมเนี่ยไปเรื่อยๆ สี่ไม้เป็นหนึ่งเกมหนึ่งเกมคุณจะกำไรประมาณ หนึ่งพัน บาท ถ้าคุณมีทุนหนากว่านั้น คุณก็ใส่ไปเลยครับ สามหมื่น สามหมื่น คุณแทงครั้งละ สองพัน สองพัน สี่พัน แปดพัน หมื่นหก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ การันตีได้เลยว่าสี่ไม้เนี่ย คุณมีโอกาสชนะถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ชนะหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือจบไปแล้วหนึ่งเกม เกมต่อไปก็มาเริ่มต้นใหม่ ตามทุนที่คุณตั้งต้นแค่นั้นแหละครับ เล่นกันง่ายๆ ผมบอกให้ให้หมดนะครับ ทั้งสูตรเทคนิควิธีการเล่นบาคาร่า สูตรวิธีการเล่นบาคาร่าหรือเทคนิคการเล่นสล็อตสูตรสล็อตมีให้หมดครับ อยากได้ทีเด็ดฟุตบอลก็มีให้นะครับ มีเว็บก็มีหลากหลายเลย ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช นะครับ สนใจทักเรามา ใน ไลน์ แอดข้างล่างนะครับ แอด ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช นะครับ ใส่แอดข้างหน้านะครับ เป็น ไลน์ของเรานะครับ เดี๋ยวเขาจะมีคนมาคอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรให้คำแนะนำวิธีการต่างๆ คนที่เล่นเป็นแล้ว หรือคนที่ยังเล่นไม่เป็น อยากจะเล่น ต้องทำยังไง วิธีการเล่นเป็นยังไง จะอธิบายให้เข้าใจจนเล่นได้เล่นเป็น นะครับ คนที่เล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งยิ่งง่ายเลย นะเอาผมเสียอีกสองไม้ติดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตแทงไปที่ banker สี่เอ้ player สี่พัน สูตรบอกให้แทงอย่างนั้นนะครับ นี่ก็มาเจอไม้ที่สามอีกแล้วนะครับ สองไม้แรกก็แพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยังมี ถ้ารวมที่แทงยังมีกำไรอยู่ นะครับ ทุนประมาณ หมื่นหกพัน ครับ ตอนนี้เหลือ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ในเครดิตนะครับ แล้วที่มีแทงอยู่อีก สี่พัน บาทใน player ถ้าชนะก็ไปไกลแล้วครับ มาดูเดี๋ยวขออนุญาตลุ้นแมตช์นิดนึงนะครับ ห้าแต้มของเขา อุ้ย ป๊อกแปดเลยโอเคชนะแล้วครับเห็นไหมครับแม่ บางทีก็ลุ้นใจหายใจคว่ำหน่อยครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าภายในสี่ไม้เนี่ยเขาเขาบอกเรามาแล้วว่าสถิติเราจะชนะเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่เป็นอยู่แล้วนะครับกลับมาพูดกันเรื่องนี้นิดนึงสำหรับคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจง่ายๆเลยหน้าเว็บของผมเปิดเข้ามานะครับก็ฝากถอนได้ ผ่านหน้าเว็บเลยไม่ต้องไปผ่านแอดมิน นะครับฝากก็รวดเร็วถอนก็รวดเร็วไม่ต้องห่วงครับอของเรานี่ ถอนขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ถอนสูงสุดต่อวันนะครับที่ ห้าแสน บาท นะครับแล้วก็ถอนวันหนึ่งได้สามครั้ง ก็ไม่ต้องห่วงแล้วไม่ต้องไปรอครบห้าแสนแล้วครับเหลือ สองสามแสนก็ถอนไปก่อนเอาเงินไปใช้กันก่อนนะครับอ้าวเกมนี้ผมชนะอีกแล้วครับตั้งต้นใหม่ มีกำไรเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท นะครับอ่าก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆผมก็จะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ สูตรมันมีสูตรอีกตัวนึงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เอส เอ Formula สูตรนั้นนะก่อนที่เข้ามาเล่นนะครับก่อนที่เข้ามาในห้องเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าห้องนี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะเท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์ จะชนะมากน้อยขนาดไหน นะครับบางห้องเนี่ยบอกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าไปห้องนั้นเลยแล้วก็ไปเล่นเขาก็จะมีเทียบให้เลยว่าเขาจะบอกเราว่าเราแทงแดงหรือแทงน้ำเงิน นะครับ เหมือน อย่างเหมือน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 ของผมเนี่ย แบบเหมือนสูตรเนี้ยแต่สูตรเนี้ยเขาจะให้อยู่ที่สี่ไม้ไม้แรกอาจจะแพ้ก็ได้ไม้ที่สองถึงจะชนะไม้ที่สามอาจจะ แพ้หรือชนะอะไรเงี้ยมันแต่ว่าภายในสี่ไม้ชนะหนึ่งครั้งก็มีกำไร อันนี้จะค่อยๆทบตามกำไรของเราจะทบตาม ทุนตั้งต้นนะครับอย่างสมมติว่าผมแทงไม้ละพันเนี่ย หนึ่งเกมเนี่ยผมก็ชนะอยู่ที่ประมาณเนี้ยหนึ่งพันกับเก้าร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆคนก็คงเคยเห็นคลิปที่ผมเคยออกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดู ติดตามเราได้เลยครับในช่อง YouTube ของเสี่ยก๊อฟสายลุยนะครับกดเข้าไปเลยครับท่านจะเห็นการเล่นทั้งสล็อตทั้ง บาคาร่าสูตรต่างๆนะครับเราก็จะมีให้นะครับ อืม เอ่ยเกมนี้ กี่แต้ม แปดแต้มโอเคชนะให้ไหม สี่พัน บาทโอ้โหตอนนี้ผมมีกำไร ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย สองหมื่นแปดพัน หรือเปล่า สองหมื่นสี่พัน ตัวนี้ผมมีกำไรอยู่ประมาณ โอ้ แปดพัน เท่าไหร่เนี่ย แปดพัน อืม แปดพัน กว่าบาทนะครับน่ะเห็นไหมครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เว็บ ดับเบิลยู เจ็ด เจ็ด ที เอช นะครับถ้าใครสนใจทักเรามานะครับมีแอดมินคอยตอบปัญหาคอยแนะนำวิธีการเล่นทั้งคนที่เล่นเป็นแล้วหรือไม่เป็นถ้ามีปัญหาอะไรสอบถามเราได้ตลอดเวลา นะครับ เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันนะครับว่าผมจะมีชนะอีกไหม โอ้เกมนี้แพ้ครับเดี๋ยวผมจะเล่นอีก อีกตาหนึ่งผมจะทบไปเลยตอนนี้เขาให้แทงไปที่ banker นะไป แทงกันไปเลยวัดกันไปเลยเพราะยังไงก็มีกำไรอยู่แล้วครับผมมีทุนอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน เอง ฝากไว้ด้วยนะครับฝากฝากฝากไว้ด้วยมีสูตรเด็ดๆเยอะแยะมากมาย สนใจ อยากได้คำแนะนำ ก็ถามกันเข้ามา สมัครกันเข้ามามาเป็นสมาชิกด้วยกัน แล้วคุณจะรู้ว่ามันสามมันสามารถทำให้คุณหาเงินได้ง่ายๆไม่ต้องไป ใช้เวลานานๆไม่ต้องเดินทางไปไกลๆไปเล่นหนึ่งคาสิโน นะครับ ในโทรศัพท์มือถือก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ มาดูเกมนี้ โอเคครับชนะแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้ผมมีกำไรอยู่ประมาณ ประมาณ เก้าพัน กว่านะครับ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันหกร้อย นะครับโอเคงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนดีกว่า ฝากกันไว้นะครับสวัสดีครับ